สบายดี สวัสดี เอฟ ซี เบิร์ดสุขูสุคนเนาะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ซ่องสาวขนห้วยยาง มื้อนี้สาวขนห้วยยางอยู่บ้านนากอยเด้อ บ้านอ้ายของสาวขนเลยเนาะ สาวขนเอาของกินมาให้อ้าย มีปลาทู สิ้นแห้งเนาะ อย่างละน้อย เอามาไว้ป้อนหลาน หมากม่วงซุก ซื้อมาแต่ตลาดนั่นแหละ อยู่บ้านนากอยเนาะมื้อนี้ สาวขนก็มาแต่เฮิงๆเลยแต่ดนเติบเนาะเฮือนเพิ่นกะ พอฮอดแต่ซ้ำนี่เนาะเงิน <laughs> ฮอดแต่ซ้ำนี่ เงินเบิดก่อนแล้วพี่นางวะ ถ้าด่านเปิดก็คือสิดีเนาะอ้ายจั่งสิได้ไปหาเงินอยู่ไทยแต่กะ ลูกเพิ่นก็ยังน้อยๆหนึ่งเนาะลูกเมียก็จักสิอยู่แนวใดคันสมมุติอ้ายสาวขนไปก็ได้เนาะ สงสัยสิได้ถ่าคายมันมุงเฮือนอยู่นี่ คักอหลี คันแล้วนี่โอ้ย บ่อนอยู่ซ้ำสิอยู่เนาะ สองห้อง ป้าคักอหลี ถ้าสาวขนได้ส่ำนี้ก็คือสิดีเนาะแบบ <laughs> เออ สาวขนก็บ่ได้มาแต่เหิงๆเลยได้ สาวขนสิให้เบิ่งทางในเฮือน แล้วก็สาวขนสิพาเบิ่งสวนมันพร้อมเนาะเพราะว่า บ่ได้มาแต่ดนๆเลยเพราะว่ามื้อเช้าอะไร มื้อคืนนี่ก็ฝนก็ตกเนาะว่ามันอ้ายสาวขนสิงามปานใดเพราะว่าเพิ่นก็เสียหญ้าได้เนาะแถวนั้นงามงาม สาวขนก็สิพาให้เบิ่งเฮือนอ้ายสาวขนและสาวขนก็สิพาให้ไปเบิ่งมันเนาะ เฮือนเพิ่นก็คักอีหลี แต่เงินบ่พอซ้ำเนาะ ต้องท่าปีหน้าปีหน้าอีกพู้นแหละจั่งเฮ็ดใหม่ หยุดส่ำนี้ก่อนเนาะเพราะว่าจ้างสร้างก็แม่นห้า ทำอิฐว่าห้าหมื่นแล้วก็ ห้าหมื่นห้าเนาะ เงินเพิ่นไปหาอยู่กรุงเทพก็ เบิดเนาะตอนนี้ค่ะ หาอยู่ไทยก็มาป๊ากหลายปีเพื่อสิได้ส่ำนี้ ก็แสนบาทพู้นแหละเงินก็ แต่ก็จ้างสร้างก็ห้าหมื่นเนาะ โอ้ยเว้าเรื่องเงินแล้วก็ <laughs> เศร้าใจ ถ้าเงินพอคือสิงามคัก สาวขนสิพาให้เบิ่งเลยเนาะ เฮือนเพิ่นเพิ่นก็สิเฮ็ดทรง โมเดิร์นบ่อิหยังนี่แหละเพิ่นเว้าฮะ ทางใน ห้องนอน แต่ยังบ่แล้ว อืม อันนี้ก็ห้องนี่อีก อันนี้บ่ได้คั่นห้องเนาะอันนี้ ประตูออก บักใหญ่ๆหนึ่งได้ แต่เงินบ่พอซ้ำ สาวขนก็สิพาให้เบิ่งทางหลังๆ ทางหน้าอันนี้ก็ได้ เออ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 เฮือนอ้ายสาวขน เพิ่นก็เก่งได้มาฮอดขั้นนี้ได้เสยเนาะ สุดยอดเลยในความเก่ง ชมเชยอ้ายสาวขน <laughs> เก่งคักเก่งแน่ อายุเพิ่นก็สาวปลายเนาะ เพิ่นน้อยกว่าเมีย ลูกสามแล้ว ได้เฮือนส่ำนี้แต่ก็ยังบ่แล้วซ้ำเนาะ เพิ่นก็บ่ได้เรียนดอก ไปหาเงินนำพ่อนำแม่สาวขนตั้งแต่ยังน้อยน้อยพู้นแหละ เพิ่นออกโรงเรียน เฮือนสาวขนมีคนเรียนผู้เดียวเนาะคืออ้ายกก อืม คักอีหลีทั้งข้าง บักใหญ่ แต่เงินผัดบ่พอ โอ้ยบ่แล้วซ้ำ บ่คิดบ่ฝันเนาะว่าสิได้ฮอดพี้ เงินเพิ่นก็บ่ได้หลายหั้นนะ เพราะว่าจ้างช่างก็ครึ่งหนึ่งเลย พู้เพิ่นก็หาก็มาแต่เตาเพิ่น คัก งาม แต่ยังบ่แล้วก็คักแล้ว ทรงก็ได้แบบแอวก็สูงเติบเนาะ <laughs> อันนี้ก็เป็นทางหลัง ถูกสาวขนสิพาให้เบิ่งสวนมัน งาม เขียวคักอีหลี อดอยู่ตูบน้อยนี่หลาย <laughs> ยังอีกหลายปีอยู่ดอกเผื่อสิแล้ว มุงโบกหยังเฮ็ดอันนั้นนี่อีกเนาะ เผื่อปูกระเบื้องมาหยังอีก มันก็ แต่ก่อนหั้นเพิ่นจ้างเนาะ จ้าง จ้างเสียหญ้ามัน เพราะว่าเมียเพิ่นก็ยากลูก วันละสามสิบพัน ก็วันละร้อยบาทหั้นแหละ บ่ฮอดซ้ำเนาะ แต่ก็บ่จักสิเฮ็ดเรือนบ่จักอันใดสิจ้างมันแล้วก็ ตัวนี้ก็เสียหญ้าบ่ได้นี่ก็บ่งามเนาะ คันทางพู้นเสียหญ้าได้ก็สิงาม หญ้าหลายหลาย คันเสียหญ้าได้ก็
แถวนี้เอาหญ้าก่อนเดี๋ยวว่าเดี๋ยวว่าไปแต่กู
บ่อนใดเอาหญ้าได้คือจั่งซี้ก็งาม งามงาม พี้เอาหญ้าบ่ได้แถวนี้ ก็ขี้ร้ายเนาะ จนจักสิเป็นหัวเป็นหางหรือบ่แหละ โอ้ย งามเลยเด้อมันอ้ายสาวขน ป๊า งามคักอีหลี งามแต่บ่อนงามบ่อนขี้ร้ายก็ขี้ร้ายขี้ร้ายเพราะว่าเอาหญ้าบ่ได้เนาะ บ่อนใดเอาหญ้าได้ก็งามหั้นแหละ อือ คักอีหลี โอ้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  ชมวิวสวนมันอีกแล้วมื้อนี้ ก็บ่ได้มาหาหลานน้อยแต่ดนๆแหละเนาะ อืม แถวนี้แม่นเอาหญ้าได้เนาะ เพิ่นจ้างก็สองสามมื้อก็วันละ สามสิบพันกีบก็เบิดบักหลายหนึ่งได้ เบิดบักหลายพันเนาะ สวนมันอ้ายสาวขน แถวนั้นแม่นเอาหญ้าบ่ได้นี่เนาะก็สิขี้ร้ายเลี้ยวไปก็จนบ่เห็นมันพู้นแหละเลี้ยวไปก็ เหลืองๆบ่ได้งามเนาะถ้าแถวใดเอา เอาหญ้าออกได้ก็สิเขียวงาม สวนมันก็ได้ ก็สิเป็นแบบนี้เด้อ สิพอมุงหลังคาเรือนอยู่บ่มันนี่หรือว่าสิพอแต่ซื้อแพมเพิร์สให้ลูก <laughs> ซื้อนมให้ลูก เลี้ยวไปก็โอ้ยคักแล้วเรือนอ้ายสาวขน ถ้าสาวขนได้ส่ำนี้ก็โอเคอยู่ดอก แต่จักสิฮอดมื้อนี้สิมีไปสิหรือบ่เนาะ สาวขนก็สิย่างไปหาเก็บเอามะเขือมาไว้กิน เลี้ยวไปทางหลังงามเขียวคัก โอ้ยมีเสียงเพลงอีก บ่อนงามก็งามงาม ป๊ามะเขือใหญ่ แซ่บแซ่บอยู่บ่มะเขือหน่วยนี่เนาะ ข้อยย้านมันบ่แซ่บ มะเขือใหญ่ เอ้อ <laughs> ใหญ่อีหลี หน่วยนี้ก็บักใหญ่ๆหนึ่ง มีน้ำเซยมะเขืออันนี้ก็ได้ สาวขนก็สิไปปิดเอามะเขือน้อยพู้นแหล้วเนาะมะเขือใหญ่บ่เอา ยันกินบ่เบิด เอาเมือเนียนกินกับผักกับหญ้าก็แซ่บ มาส่งของกินให้อ้ายเนาะ ส่งหมากม่วง กินหมากแตบแฮก่อน อืมแก่แล้ว ชมวิวยามเช้าๆเด้อมื้อนี้ มาตั้งแต่ห้าโมงครึ่งพู้นแหละเนาะสาวขนมาก็ตอนนี้ก็สิหกโมง มันมีเสียงเพลงแหน่เด้อแต่จักจักสิฮอดหรือบ่ฮอดเนาะแต่สาวขนฟังว่าได้ยินเสียงเพลงเนาะ เพราะว่าเขาเปิดอยู่เรือนเขาแหละ เปิดดังก็เลยได้ยิน มาเก็บเอามะเขือก่อน คันมาแล้วก็เอาเบิดคุอย่าง <laughs> น้องสาวก็ได้ แซ่บได้มะเขืออันนี้พอดีกัด ทางหลังป่าอ้อยก็เริ่มเขียวแล้วเนาะเพราะว่าฝนตกช่วงนี้ก็เริ่มงามแล้ว สาวขนก็เก็บมะเขือแล้วแล้วก็สิเมือเนาะเพราะว่ามาส่งของกินให้อ้ายซื่อๆส่งมะม่วงกับซี้นแห้งปลาทูเนาะ เอาละเนาะคลิปนี้สาวขนก็สิขอจบเพียงส่ำนี้เด้อถ้าผิดพลาดประการใดสาวขนก็ขอโทษขออภัยนำเนาะ คันมักก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้สาวขนเฮ็ดคลิปอื่นอีกเนาะ คลิปนี้ก็ต้องกราบคำว่าสบายดีสวัสดี